ไม่อยากจะมาแข่งกับใครเลย แต่มันการเมืองคือการแข่งขันไปในตัวใช่ไหมคะ มันก็ต้องดูคะแนนว่าชาวบ้านเขาอยากเปลี่ยนหรือเปล่า ซึ่งถ้าอยากเปลี่ยนก็ต้องเชิญมาทางเลือกที่ว่าเผื่อเบื่อแบบสีเดียว ส้มๆแดงๆเหลืองๆเขียวๆอะไรก็มาเป็นแบบว่าสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เห็นนี่ไหมคะ นี่คือมีกี่สีคะเนี่ย นี่สีรุ้งแบบแท้จริงอาจจะเยอะกว่ารุ้งด้วยมั้ง เพราะว่าหยกมองว่า หยกเอง เคยจริงๆหยกเคยเป็นเด็ก แล้วเราก็คุ้นเคยกับนักการเมืองท้องถิ่นด้วย แล้วก็นักการเมืองระดับประเทศด้วยนะคะ มานานแล้ว แล้วอยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างแม้กระทั่งตอนน้ำท่วมหรือตอนโควิดเนี่ย ก็คือเราจะเป็นทำงานเกี่ยวกับจิตอาสามาโดยตลอด คือไม่รอการความช่วยเหลือจากรัฐบาล ประชาชนก็เรียกใช้เราเราก็ไปใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าการทำงานกับพรรคอื่นๆเนี่ยดูจากสีและความตั้งใจที่เรามีให้ตรงนี้ค่ะ คือเราสามารถทำงานได้กับทุกสี คบทุกพรรครักทุกคน ฟังดูเหมือนคนตอแหลเลยค่ะ แต่ทำได้จริงๆ เพราะว่า ใครมาคอมเมนต์ด่าหรืออะไรสังเกตเลยค่ะ จะไม่ตอบโต้ จะไม่ใช้ความรุนแรง เพราะหยกมองว่า ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดี แต่ว่าอยากให้คนไทยอ่ะ ลืม คนไทยที่ลืมไปแล้วว่าบรรยากาศดีๆของเมืองไทย หรือบรรยากาศดีๆของเมืองเชียงใหม่ ที่มีแต่ความอบอุ่น มีแต่รอยยิ้ม มันหายไปไหนหมด กลายเป็นว่า เธอสีนั้นฉันสีนี้ พ่อแม่สีนี้ลูกสีนี้ คุณครูสีนี้ แล้วทะเลาะกันไปหมดเลย มันทำให้เกิดความขัดแย้ง หยกอยากให้ทุกพรรค หันกลับมาใหม่ว่า เราเลิก แบ่งสีแบ่งฝ่าย แล้วก็หันกลับมา สร้างที่แบบ สิ่งดีๆให้ลูกหลานเราดีกว่า